เปา ตอร์เรสกองหลังคนใหม่ของแอสตันวิลล่า เป็นยังไงวันนี้ผม ไลฟันนะครับ
Yeah. Yeah.
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมแซมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ หลังย้ายจากบียาร์เรอัลมาด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ ตอร์เรสกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แอสตันวิลล่าภายใต้การคุมของกุนซืออูไนเอเมรี่แข็งแกร่งขึ้น เซนเตอร์ฮาฟวัย 26 ปีทำหน้าที่ทดแทนไทรอนมิง กองหลังกัปตันทีมแอสตันวิลล่าที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่เอเมรี่ยอมรับว่า กองหลังแบบตอร์เรสหายากมากในยุคนี้ โดยระบุว่าสิ่งที่เขามีนั้นมันหายากในยุคปัจจุบัน เราต้องการทักษะจากเขาเพื่อต่อยอดในการเล่นร่วมกับผู้รักษาประตูและประสานงานกับกองกลาง การย้ายมายังวิลล่าที่มีเอเมรี่คุมทีมอยู่นั้นทำให้ตอร์เรสโชว์ฟอร์มได้แกร่งอย่างรวดเร็ว หลังจากก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันอยู่ที่บียาร์เรอัลมานานถึง 2 ปี พร้อมกับการช่วยกันพาพลพรรคเรือดำน้ำสีเหลืองคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในปีที่ 2021 ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ